โจ๊กไหมลูกโจ๊กอยู่หันไหม
ที่ว่าที่ว่าเหลือหมูว่านมาก่อนไหม
ถามน้อง เอาแล้ววันนี้
อืม
เอ๊ะ เอาจะโดนแล้ว
อืม
พ่อกับลูกเพื่อน
ถามน้องกันนะ
มาพี่น้องมือนี้ปิ้งปลาข่อครับ
ไม่วันนั้นที่หนูว่าวางไว้บนโต๊ะกอไก่อะแม่
ปลาช่อน นี่คือปลาช่อนนานะครับ แจ้งวะ
อืม
ตำหุ้งครับ ปิ้งปลาตำหุ้ง อันนั้นสุกแล้วเขาก็ถอย ถอยออกมาให้เขา แล้วเขาก็เป็นคนไป ใส่กินพ่อไม่ใส่ ยังไม่ใหม่อย่างนี้
สมัยการจนหาแปลง
ฮะ อะไร
เห็นอยู่บ่
เห็นไหมลูก
บ่มี
มาตกก่อใกล้กัน
คือกินแล้วบ่ฮะ
ล้างตู้เย็นบ่บอกท่านกินนะ
หรืออยู่ในครัวบ่เบิ่งกันดู
เออในครัวลูก มาใกล้ๆปลาข่อนี่เริ่มจากปลาข่ออยู่บ่
น้องไฟสิบ่จักเนาะ
ภาษาไทยคือปลาช่อนนะครับ
ภาษาใต้
ภาษาไทย บ่บ่รู้ปลายังบ่รู้
แต่สิว่าปลาซ่อนเฮือนบ่เขาเอิ้นภาษากลางเนาะ
เออภาษากลางปลาช่อน ภาคใต้บ่มีหรอกปลาข่อ มีแต่ปลาสะโด
เป็นเอิดเติด
แปนแล้วใต้บรรยากาศก็จะเป็น <coughs> แปนมาพี่น้อง แปนครับครับ
ท้องฟ้าก็งามพร้อมเด้มื้อนี้
ถนนเส้นนี้จะเป็นสี่เลนนะนี่สี่เลนครับนี่
สี่หรือแปดแล้วนี่
สี่ว่าแปดในแปดเลน
ฝนก็ตก
แปดเลนไม่มีหรอก มีสี่เลน ตามน้องน้องกินยัง มาพี่น้องมาเลยแล้วนะ มาจวดจ้าดมาดิ เอาไปขอไป
ตัวซิเมืองตำหุ่งอันนั้นเป็นไง
กินอยู่บ่ข้าวอะกินแต่น้อย
เฮา
บุรุษ
จนใหญ่ก็ยังรู้จักเซาแหน่
ใส่ปลาแดกหน่อยบ่มันเป็นจั่งใดบุนี่
เฮ้ย
หรือเฮากินดูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืมเขาอะเบื่อแดงเสีย เข้ารถ
ไม่ต้องเปิดแล้วเนาะเพราะว่ามันตามันเหลื่อมอะ
เออไม่ต้องเบื่อไม่ต้องเบื่อท่านแจ้งอยู่
แจ้งอยู่
จับความอยู่ เอา นี่ว่า นั่งผีนิ่งว่าปอดลูกนี่
ตัวก็อย่าสั่นโต๊ะเลยมันเลย
เอาว่าใส่กันนั่นไว้ ว่าใส่หกสิบเฟรมบ่
ฮะ ใส่ ใส่อยู่แล้วแต่ว่า
จะว่าแห้งแล้วลูกอีสัน
ใครเปิดเพลง
ไปรถมันก็ตีเราต่างความแบบ ต่างความแบบ
อืมพ่อแอม
เออบ่ได้ยินรัว จะได้ยินรัว เอาไหม ลุยลุยลุย
มาทอนเจ้า
ได้กินเที่ยวปลาคอ
อะ
เออ
บ่บลู
เอาเอามาตัวหนึ่งเลย
นี่เอาเอา เอา
ก่อนหนึ่งคน
ห่อนห่อน
เอามากินกับแบบบักฮุง
อืม
อืม
เอากินดีบ่กินไหม แกะแกะแกะ เออ
นะ นี่เหรอ
มันมันหายไปโดนน้ำจังมาอีกมโนรา
อืม
ช่วงนึงก็แอบ
มาโลลาอย่างค่ะคุณผู้ว่าค่ะซื้อของจองขนาดเลย
มโนรามโนรา
อุ้ย
อืม
อย่างเหี้ย
มากมาก
สั่งกล่อง
อ้อยล่ะบางบอกบอกเอาเทศนิก็ได้จะน้ำกันมีแอร์เนี่ย
โนราคาเรือสมผสมละ
คุณจะเห็นข้างเห็นไหมลูก เอา
อยู่กลางเลยลูก
มันจะมีอะไรนะ
เดี๋ยวแม่มองไม่เห็น
มันจะมีอะไรนะ
ตำหูผู้ดีอะไรอ่ะ
น้ำพริกด้วย
ใช่ว่าพ่อประเดี๋ยว
ก็เลย ปลาแดกซื้อมาให้หลายบ่ใส่หลาย
คุณเจ้าของเป็นน้ำกัน
ใส่ทั้งน้ำใส่ทั้งตอนเขาอยากมันเค็มอะไรอยู่
แต่บ่จริงหรอกอืม
เพชร
เอาพริกเป็นไหนสุดยอดบ่พริก ไม่ใส่หลายหน่วยเด้
อืม อืมกระบักสะเดา
โอ้ย
เหลือแล้วคุย
เอาแม่เอาก่อนเอาก่อนล่วงหน้าก่อน
มีก้างไหมลูก แม่ก้มดูอยู่นะไม่มีนะแม่ ดูกับพี่ออก อ่ะ
มือจับ
โอ้
อืม
อืมไม่ได้
อย่าทำหน้าแบบนั้นลูก
น่ากลัว คนผีหลอกเลย
จะพาปั่นจักรยาน จักรยานพี่แอร์ก็ไม่เอามาปั่น
ซื้อมาให้แล้ว
เออซื้อมาให้แล้วก็ไม่ปั่น
มันจะไม่คุ้ม
อืมไม่คุ้มแน่นอน
แม่จะยังไม่กินส้มตำกันนะจะป้อนข้าว
อืม กินเจอโตแล้วแถว ปลาช่อน
แซ่บดีเนาะปิ้งแบบนี้
อืมสด อืมเขาก็ห่อน ปลาก็ห่อน
อ่ะพี่เพชร
ช่างเผ็ด
ลูกสาวมาได้
อืม
มันพูดอะไรก่อนชื่อมาหาตัว แค่น้องเนี่ย
อืม ไปเลย
ผู้ใดที่ใส่ลืม เขาก็สิจืออะไร อยากอะไรกินข้าว
มาเจ๋มา
ฮะ
<laughs> มาดูไป
อืม
กินข้าวก็เจ๋เลย
ว่าไงเป็นหนวดเนาะ
กินข้าว จะได้ยังมากขึ้นหลายแท้
ปลาปิ้งแล้วก็
เอาป่าที่กันด้วยกัน
บ่อย เออให้เราวางถุงก็ยังเสียให้เราไทยไหม
โอ้ฮันละทายบ่
ไทยเอกสารเนี่ยค่อยผิด
อืม
เอาแต่หนาเก้าเลย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแกะก่อน
อืมยุงเนอะ
ฝนตกกันยุ่งกะลายบัดนี้
อืม อืมตำกันแซ่บ
ปิ้งปลากระห้อนสิ
เป็นปลากระห้อน
เข้าเลย
เขากระห้อน ต้องเผ็ดต้องห้อน
ไม่ต้องกินซะนะ เขาจะว่าไม่ใส่ ปลาเค็งมันกับสีมันเนาะ
แม่น เสียงแซ่บ แซ่บ ไปยังปลาข้อกระติ้นได้แบบนี้
ไม่วางตรงนี้นะลูกนี่
มันมันมีอะไรอยู่ที่เออ จะเป็นน้ำจิ้มมันอยู่โอ้ยมะขามมันเป็นมะขาม
เดี๋ยวต้องกิน
นี่นี่นี่เป็นมะขาม โอ้ยมะขามพี่นะ
นั่นน้ำจิ้ม
โอ้ยอยู่ก็ยังนี่
อืมใหม่แล้ว <laughs> ไม่เหลือแต่วิญญาณมันหรอเนอะ
โอ้มันใหม่เนื้อมันใหม่เนื้อมันซื้อ มันมันเท่ากับซาลาเปาเนี่ยนี่
อืมเขา
ยุงเยอะอีดีนะเมื่อในตอบท้าเพ่งๆอยู่
หาเครื่อง
ควันควันของหู
อืม
โอ้ยเอานี้กันเลยควันแล้ว
เนี่ยเหมือนเสามันก็แก่งไว้เถอะ
เอ้าแล้วมึงเข้ากันแกล้งด้วยเนาะ
คือมันนอนแป๊บเดียว
มันโมเมนต์ยังมันคืนหนูที่มันก็ได้แจ้ง
อ่า มันก็แกล้งตัวนั้น
นอนแป๊บเดียวคือหกโมงครึ่งอะแม่น่ะมัน
เอ้าก็นาฬิกามันก็แล่นเนาะ
สวยไวค่ะ
เนาะ
เสียงนาฬิกาน้องแอบดังย้ำไหนหูเมื่อย้ำน่ะ
ว่า มันคือจังหวัดเอ๋ยแจ้งเลี้ยวมันปะ
แม่นน่ะมันแจ้งไว้
โอ้ โอ้ยจะสิเรื่องดีละ
เสียเสียใจบ่เรียนจวดเลย เสียไปดอก
ไม่พอกินไม่ได้
อืมอืมข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้ว
อืม ว่า
อืมตีหอนยุ่งมันนี่ดิตีกับยุ่งเลยวันนี้
น้องเปียด <laughs> ตายแล้ว
กินขนมนะ
เปียดตามมาโง่
เอาขนมเลยเทสลงน่ะแม่
ทั้งกินทั้งไห้มาเลยถึงว่าตอนขากันนะบ่
อืม อืม
แต่หนูกินนิดเดียวเอง
รู้เป็นไหม
กินนิดเดียว
นี่
เราพูด มันกำลังแสบเลยเนี่ย
โอ้ยถอนน้ำฝน
เนาะโทษไหมค่ะ
อ่า
ขึ้นหัวเสียงหัว
ตรงหน้า
เสียงหัว
เอกกับพ่อไปมีผลอะไรอยู่ดิ
เสียงหัวยังกะ <laughs> เสียงหัวพี่บน
รถอีแต๊ก
แม่เบิ้ง
แล้วก็ตอนนั้น
แม่เบิ้งในคลิปมือเมาแม่แม่หัวเสินนะ
พี่ฝนเคยตรวจด้วย
แม่ถ่ายไว้นะ วันวันเกิดพี่เจนหนูไหมเมาหัวเสียเขา
มาหัวเหลียวแล้วก็ล้างเพลแล้วก็ตด
เหรอ
เจ้ามันเกิดตรงไหนครับสิบเจ็ด
สิบเก้า
สิบเก้า
แท็กซี่ได้มากเลยมากค่ะคู่
มา
คู่ตรงกับมือคู่เนี่ย
ก็ยังว่าส่วนอยู่นี่ส่วนมาไปไอ้
ไปยังค่ะ
ส่วนไปไอ้นั่นแหม
ไปยัง
ส่วนไปมุกดาหารอยู่นี่
มันก็เป็นตะไบไก่ได้ทันแบบนี้
เขาเจะว่าไอ้อันนั้น เนื้อย่างอยู่ริมโขงน่ะโอเคเป็นตาอยู่พุ่นนะ
วันก็ไปกินเนื้อย่าง ไปกินเนื้อย่างมุกดาหาร
กินเนื้อย่างไก่เหรอ
ใช่
โอ้โห โอ้เปลี่ยนบรรยากาศ
บรรยากาศมันดี เออกินบรรยากาศเนาะกินตำมกินตำแจ่ว กินใส่มันก็แซ่บเพื่อกันบรรยากาศโอเค
พริกเผาแห้งเผ็ดบ่นี่
อืม
เราลองกินขนมหน่อย
อ่ะลองชิมขนม
อืม
เอ้า เขาก็บอกกันนะมันสินะแม่เนี่ย
เอาไหม
ตักแล้วมีตอนอยู่เด้ของใส่ตอนอยู่
บ่บ่
มะ
เนี่ยคือว่าเผ็ดแล้วเนี่ย
เอาใส่บ้างสิก็ได้เอาพี่ได้ขอบคุณผู้ได้เสียงไว้ตารางนี่
ก็โอเคเลยค่ะ
เอาหกโมงหรือเปล่าแต่ว่ามาเร็วแต่ว่า
แมน หกโมงครึ่ง หกโมงสิบสาม คนเมื่อจะหาโมงของเร็วแม่นบ่
บ่
ไปมา
หาเขาเมื่อบ่
ผู้ใด
มาสัน
ว่า เราซ่อนไปเลยขับบ่อยมันอยู่
เดี๋ยวเราบอก
ไปหน้าเรา
ไม่ลงเลย
อืมลองหวานเนาะ
เราบ่าย ขายของบ้าน
อืมข้างบน
ให้ปูพักปูหยาไว้หลายแฮะ
แล้วน่าแล้วอยู่นี่บ่
อืม
แม่นเมื่อไปอยู่
ยายขี้ฝนตอนนั้น
น้อยบ่
พลอยพลอยพลอย
บ่ มันน้อยอะ
เผ็ดไหม
บ้าจ้ะ
ใช่
เผ็ดนี่แหละเผ็ด
เผ็ดเจ็ดแหลดป่ะจ๊ะ
เผ็ดบ่มี อืมเผ็ดบ่มีปลาแดก
มันพริกอันนั้นไหมมันพริกน้อยหน่อยๆป้อมๆไหม
แหวมันพอหน่อยบ่
เผ็ดบ่มีปลาแดก
บอกเพิ่นก็สิมาเซอร์ไพรส์กันแท้
แหว
อันไหนมันสุกในปลานี่นะ
มา ตัวบัดนะ
สุกแล้วปะ
อืม เนี่ย
อ้าวขนมมาหยิบหน่อย
ตัวเด้อตัวเด้อ เอาตัวนี้ตัวนี้มันสุกดีอยู่นี่
ไม่
ไปมาแสบค่ะ
ปลาตัวมันแต่มัน
เอาหัวเราหาง สุกอยู่แบบนี้
อะไร
ไม่ขอแม่หน่อย
ที่คนคนกันเพราะว่าหยังมันสิให้หางมัน กินเนื้อหางมันเลย
คุณกูมากินใหม่ๆ
อืมนั่นแหละ
มันนี่กลิ่นปลานั่นน่ะอหย่างแม่งบอกว่าท่านนี่มาจะใส่บันโอ้ ตอมหัวตอมหางเนาะ
เพราะว่ามันจะกินได้หมดนะแม่
มีน้ำตาเบี้ยจะไหล
อืมเผ็ดแล้วสาวใส่สาวใส่เนาะ
เป็นไง มันต้องกินตรงนะ กูบอกมาเลยป่าแบบ
น้องมาค่ะน้องมา
อืม
ใส่แล้วมีน้องมาตอนนี้
แม่กินแล้วอ่ะ
ตัวเหรอ ก็ทักเดี๋ยว
โอ้เพื่อนหนู
อืม
มันเพื่อเพื่อนมาสับประมาณ
บอกมาเพื่อนมามันติดต่อ
แม่กินแล้ว
เป็นงานสงบสติอารมณ์กัน เออ
เพชร
เป็นเพชรอันเพชรบ่มีเข้มหรือเนี้ย
เพชรจะแรก ไม่ใช่ปลาแดกหลายอยู่เอามาใส่อีกบ่
บอกบอกว่าเรื่องแซ่บอะ
บ่บ่
เกลือนรู้จักมั้ย
เกลือเทศบ่มี
แต่มันบ้านเขาหรือแซ่บ
ก้าวติดปา
มียามสีคือบ่มีน้ำโคกกินได้มาคนนี้
ก
อะไร
ก้าวติดปาก
นี่ ไหน
อย่าคืนเนอะ
มันติดคอหรือติดฟัน ติดปากตรงไหน
เออเอาเอามือก็ออก
มูโลงมา อืม ก้างน้อยๆอ่ะเหรอ
อย่าคืนเนอะ
เอาข้าวเหนียวลง
มันไม่ขาคอมันติดออกยัง
อ๋อ กินไงซะ
ไปกินน้ำไป
ออกยังล้วงออกเลย
เอาแล้วดึงออกมาเลย
อืมไปกินน้ำ
อืม
เออ